ตอนนี้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ทุกคนก็มีขึ้นมาก่อนเพื่อนนะคะ
วันนี้นะคะทุกคนก็บินไม่เยอะนะ ก็บินแบบ คือเว้นระยะห่างส่วนมากก็จะกลับคนเดียวกันนะคะ ก็คือ
นี่นะคะ หลังทานข้าวเสร็จเดี๋ยวบีจะมา รีวิวคร่าวๆนะคะ บนเครื่องบินของ ZIPAIR เนาะ อันแรกเลยอยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก็จะมี
กลับทั้งทีนะคะ ก็เสียดายเวลาเนาะเราก็เลยจะมารีวิวนะคะ ว่าการกลับไทยล่าสุดของเรานะคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ทุกคนตอนนี้วีถึงที่ นี่ ถึงที่เมืองไทยแล้วนะคะเรา สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนบีก็จะกลับเมืองไทยในรอบที่2นะคะ ทุกคนเพราะว่า 2 เดือนที่แล้วบีก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็จะกลับในสายการบิน ZIPAIR ด้วยค่ะทุกคน คือบีมีธุระด่วนที่ต้องกลับนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องกลับคนเดียวด้วยนะคะ เพราะว่าด่วนมากๆเลยค่ะ กลับทั้งทีนะคะ ก็เสียดายเวลาเนาะเราก็เลยจะมารีวิวนะคะ ว่าการกลับไทยล่าสุดของเรานะคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศของสนามบินจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้บีก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ แล้วก็เอกสารที่เราใช้นะคะ ทุกคน อย่างที่1ก็คือจองตั๋วนะคะ จองตั๋วเครื่องบินเนาะ อย่างที่2ก็คือพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ ก็คือพาสปอร์ตวัคซีนนั่นเองค่ะ ที่เราฉีดมาเนาะ บีก็ฉีดมา3เข็มแล้วนะคะ ของไฟเซอร์นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็รอเวลาขึ้นเครื่องจ้า เพราะว่ามาก่อนเวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ทันเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนที่จะแนะนำทุกคนนะคะ เวลาใครที่ตั้งความหวังว่าจะมาซื้อของฝากที่สนามบินนะคะ ทุกคน แนะนำให้ทุกคนซื้อมาจากที่บ้านหรือว่าซื้อมาจากข้างนอกนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะ พวกของฝากขนมต่างๆของที่สนามบินนะ ทุกร้านปิดหมดเลยจ้า ตามนี้เลยนะทุกคน ก็คือแบบบีก็แบบไม่ได้ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ก็ซื้อได้แค่นิดเดียวเอง
ตอนนี้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ทุกคนก็มีขึ้นมาก่อนเพื่อนนะคะ มีคนไม่ค่อยเยอะ คนอาจจะยังไม่มานะคะ แล้วก็นั่งตรงข้างหน้าตรงนี้ด้วย คนกำลังทยอยขึ้นมานะคะ นี่ก็นั่งติด หน้าต่าง อยากจะเห็นวิวสวยๆ แต่ว่า ฝนตกนะคะ สัมภาระของฟงของฝากก็เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างแล้วกัน อ๋อ
Place it over your nose and mouth and secure the elastic band around your head. Breathe normally and oxygen will be supplied automatically. Turn the life vest. Put the vest over your head, fasten it around your waist, and put the strap tightly.
乗務乗務員の指示に従って、こっちの土地に上乗せてください。In paper vest, open down and instructed by the cabin crew when leaving the aircraft. 十分車の時は、準備から息を吹き込みます。 Instructions reach the seat
อาหารของเราก็มาแล้วนะคะทุกคน จะมีช้อนพลาสติกนะคะ เป็นช้อนส้อมให้ แล้วก็ จะมีผ้าเช็ดมือ มีน้ำ1ขวด แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะ มีสั่งเป็นอะไรไปนะ ลืมนะคะทุกคนลืมชื่อ เป็นพาสต้าทุกคน มีสั่งเป็นพาสต้านะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง พอแกะออกมาแล้วทุกคนหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นพาสต้านะคะ
นี่นะคะ หลังทานข้าวเสร็จเดี๋ยวบีจะมารีวิวคร่าวๆนะคะ บนเครื่องบินของ ZIPAIR เนาะ อันแรกเลยอยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก็จะมี QR code นะคะ การช้อปปิ้งต่างๆเนาะ ก็จะมีเรื่องทั้งอาหาร แล้วก็จะมี ของใช้นะคะ ทุกคนที่ใช้บนเครื่องบินเนาะ ก็จะมีพวกรองเท้าเอย พวกเบียร์เอย อาหารการกินนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นที่วาง iPad นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบวาง iPad วาง โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ทานข้าวนะคะ ที่พี่ทานข้าวเมื่อกี้เนาะ เป็นโต๊ะนี่วางออกมาอย่างนี้ได้เลย ข้างหน้ามีลูกค้าหนึ่งท่านนะคะบีก็เลยนี่เนาะทุกคนบีไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร หรือมันจะเป็นสัญญาณที่แบบว่าสามารถเปิดไฟอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ นี่ก็จะมีแบบเครื่องหมายห้ามดูดบุหรี่นะ เครื่องหมายนู่นนี่นั่นก็บอกว่าอันนี้ ที่แอร์โฮสเตส สอนเราก่อนหน้านี้ใช่ไหมมันจะอยู่ข้างล่างนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อย่างที่ดีนะคะเราก็คือเขามีปลั๊กไฟด้วยตรงนี้ ปลั๊กไฟสามารถใช้แบตได้จริงนะคะทุกคนปลั๊กไฟเนาะแล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะมี คล้ายๆกันกับที่สายการบินทั่วไปนะ ก็จะมีวิธีการ นี่ วิธีการใช้วิธี ห้ามใช้โทรศัพท์นะ ห้ามดูดบุหรี่นะ อะไรเงี้ย เวลาห้ามให้ใช้อุปกรณ์เวลามีอะไรฉุกเฉินนะคะ ทุกคนซ้ายขวาเนาะ ทางลงทางไหนลงท่าไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ย เดินเข้าขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องลงเดินออกค่ะนะคะ มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา ญี่ปุ่น ภาษาไทยบ่มีเด้อจ้า แล้วก็ที่เลิศที่สุดนะคะทุกคนในสายการบิน ZIPAIR มี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะทุกคนนี่ เขาก็จะบอกวิธีด้วยนะคะ How to นะคะทุกคนการเข้านี่ การใช้ Wi-Fi นะคะทุกคนซึ่งบีก็เข้าแล้ว แล้วมันก็ทำไม่ได้นะคะบีเล่นไม่ได้นะ หรือว่าบีโง่ก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ วันนี้มันมีวิธีการบอกนี่ไง ข้างหลังเออเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ อยากดูติ๊กอยากเล่น TikTok อะ นี่ใช่ไหม เออ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ยังไงจะลองเข้าอีกรอบนะคะ เพราะตรงบีอ่ะมันขึ้นอันเมื่อกี้ทุกคน นี่ที่บีขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ มีปลั๊กไฟแล้วก็จะมีช่องใส่โทรศัพท์นะคะ มีประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ตอนนี้ก็เหมือนกันเนาะ วันนี้นะคะทุกคนคนก็บินไม่เยอะนะ ก็บินแบบ คือเว้นระยะห่างส่วนมากก็จะกลับคนเดียวกันนะคะ ก็คือแบบ บีแล้วก็มีเว้นวรรคนะคะแล้วก็มีลูกค้าท่านอื่นนะ ส่วนข้างหน้าก็จะมีลูกค้าแค่หนึ่งท่านนะคะ จากที่นั่งสามที่เนาะก็แบบคนก็แบบทยอยกลับ แบบทุกวันนะคะทุกคนแล้วก็สายการบิน ZIPAIR นะเขาก็จะ บินน่าจะวันละรอบนะคะทุกคนก็จะมีไปสิงคโปร์บ้างไปไทยบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รวมๆก็ถือว่าโอเคมากพนักงานใจดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าบีเพิ่งขึ้นครั้งแรกเหมือนกันเนาะไว้เจ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้บีถึงที่ นี่ ถึงที่เมืองไทยแล้วนะคะแล้วก็รอรับกระเป๋ายังไม่มีมาเลยเพราะว่าบีมาเร็วมากนะคะทุกคนขั้นตอนตอนนี้นะคะทุกคนขั้นตอนในการที่ ผ่านมานะคะปกติแล้วก็คือคนเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนี่ยิ่งเร็วเลยแต่ถ้าเป็นคนต่างชาตินะคะก็จะ ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวอะไม่ถึง30นาทีนะทุกคนคือเดินผ่านคนไทยใช่ไหมคะเดินผ่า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 นมาเลยนะคะ สถาน อะไรนะ สถานการณ์บ้านเรานะคะทุกคนก็ เริ่มที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ว่าโคโรนาก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่เนาะ แต่ว่าก็คือแบบเราก็ต้องป้องกันตัวเองคือตอนนี้บีเปิดแมสใช่ไหม ไม่มีใครอยู่เลยนะคะก็คือ รถก็เพิ่งเลื่อนนะคะก็รอนี่ รอกระเป๋ามาแล้วก็บีก็จะไปที่ โรงแรมแล้วนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลา3 ทุ่มแล้วเนาะ3 ทุ่มแล้วไม่มีใครเลยทุกคนที่สุวรรณภูมิตอนนี้ก็คือไม่มีใครเลยนะคะ ออกมาแล้วไม่กี่คน รอกระเป๋ากันค่ะ อยากมีให้ทุกคนดูรอบๆนะคะทุกคนระหว่างรอกระเป๋านะคะก็นี่เป็น ช่องที่บีจะมารับนะคะในเบอร์21เนาะ ก็ รถกระเป๋าก็กำลังมาเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าก็กำลังจะมานะคะ มีพนักงาน ตอนนี้3 ทุ่มด้วยมั้งมันก็เลยแบบมืดๆเงียบมากทุกคน พนักงานก็นั่งเล่นจับโทรศัพท์กันไปเนาะมันเหงาอะ แอปออฟฟิศอะไรนี่สุวรรณภูมิ Airport แต่ร้านค้าตรงนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะ Power King King Power King Power นะคะก็ยังเปิดอยู่เนาะคนก็เริ่มไหลมาแล้ว นี่ มีน่าจะลงเกือบแบบหลัง Business Class นะคะทุกคนมันก็เลยจะ เดินมาเร็วมากเลยนะคะแต่วีไม่ได้นั่ง Business Class นะคะทุกคนนั่งใกล้ๆนะคะ นี่เดี๋ยวรอกระเป๋ามาค่ะ เวลาไม่มีพนักงานมารอดูกระเป๋าเราก็จะกลัวหวาดๆเสียวแบบนี้ โอ้ยกระเป๋าที่แพงๆนี่แบบน่าสงสารมากเลยนะเนี่ยดีนะของเรา โอ้ ฟังเสียงแล้วใจร้าวมากอะทุกคน อุตส่าห์มาถึงก่อนเพื่อนกระเป๋ายังไม่มาเลยอะ ลงมาข้างล่างนะคะทุกคนชั้นหนึ่งเนาะก็จะมีแท็กซี่ให้เราเลือกนะคะมีรถแท็กซี่คันใหญ่แล้วก็คันเล็ก คันแท็กซี่ทั่วไปก็คือคันเล็กนะคะเดี๋ยวไปคันเล็ก โอ้เขาพัฒนาไปเยอะอยู่นะเนี่ย นี่นะคะ ก็จะมีตู้ให้เรากดแท็กซี่นะคะมีพนักงานรออยู่1 คน นะ
พอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบแบบนี้มา เขาก็จะให้มีรูปหน้าตารูป ของอันนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆของแท็กซี่ด้วยนี่ เดี๋ยวไปโรงแรมกันจ้าทุกคน ร้อนมาก
ตอนนี้บีก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูบีจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะมีประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็บีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาแชร์ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย มาต้าเน มีรูปโรงแรมท้ายคลิปด้วยนะคะ